ทำงานแล้ว
แกด่วนอัดไปไหนล่ะ
ครับเอาเร็วๆอ่ะพูดสวัสดีครับวันนี้มีสาวๆมาตัดผมข้างหลังกับช่างอ้อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัดดูแต่ข้างหลังนะครับ วิธีตัดของช่างอ้อนไม่ไม่ไม่เหมือนใครหรอก ตัดง่ายๆแป๊บเดียวดูนะครับนั่งตัวตรงๆเลยครับเอออย่างนั้นแหละครับ ดูนะครับวิธีตัดของช่างอ้อนปุ๊บนี่จับผมออกมาอย่างนี้ แล้วก็เอาผ้ามาพาดอย่างนี้ คีบปุ๊บ วิธีตัดของช่างอ้อนจะจับผมด้านข้างสองอันอย่างนี้ครับ กำมาประมาณนี้ดึงมา เอามาให้ได้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี้ด้านด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงคืออย่างนี้ครับ แล้วช่างอ้อนก็จะตัดว่า เขาจะเอาขนาดใต้ไหล่ เขาจะเอาขนาดใต้ไหล่ ใต้ไหล่เราก็เตรียม ปัตเตอร์เลียนตัวที่เบอร์ศูนย์เนี่ยอย่างนี้แหละครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ศูนย์เนี่ยตัด ปึ๊บอย่างนี้ดูนะครับนั่งตัวตรงๆให้เขานั่งได้เก้าสิบองศาอย่างนี้ แล้วเราก็ตัดอย่างนี้เลยครับ พอได้สองข้างนี้เท่ากันอย่างนี้ แล้วก็ดึงผมส่วนนี้ออกมา แล้วก็ตัดอย่างนี้ครับ ตัดจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นนะครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บนั่งตัวตรงๆอย่างนี้เลยครับอืม นี่คือวิธีตัดของช่างอ้อนแบบง่ายๆปึ๊บ แล้วก็มาเอามุมนี้เป็นแบบ นี่ คือการตัดผมแห้งนะครับมันเราเราจะไม่ต้องไปฉีดน้ำฉีดอะไร เราก็แค่จับหัวเขาให้ได้เก้าสิบองศาอย่างนี้ ครับนี่เป็นเป็นหลักการตัดผมผมยาวโดยเฉพาะแล้วก็เอาออกตามที่ต้องการของแขกผู้ใช้บริการให้เราเอาออก คือเขาจะไม่เอาสั้นเขาจะไม่เอายาว แล้วเราก็ไม่ต้องคีบผมมากเห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็จับผมปลายสองอันนี้มารวมกันดู มันก็เท่ากันแล้วทีนี้เราก็ใช้แค่หวีอีโต้เนี่ย ทำอย่างนี้ หันมาดูปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ดึงปลายออกมาก็ไล่ไล่ตามแนวที่เรามีไกด์ไลน์อยู่นี่ อย่างนี้แหละครับ เพื่อที่จะไม่ให้ผมนี่มันเป็นเส้นชี้หยองชี้อะไรเนี่ยเราเอาออกมาก็เยอะนะดูนะครับ เราก็จับยกขึ้นมานิดนึงหงายหวีออกนิดนึง อย่างนี้อืม อืม อืม ขอให้เขาบอกว่าเราจะเอาออกขนาดไหนแค่นั้นเองครับ แล้วก็จับส่วนที่เขาเอาออกเนี่ยรวบมาทั้งหลังเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วเราก็เอาไว้ใต้ไหล่อย่างนี้ ใช้ปัตเตอร์เลียนเป็นตัวตัด กึบลงกึบลง ครับ ก็เท่านี้เองครับ แล้วก็ซอยปลายออกนิดนึงอย่างยกตัวอย่าง วิธีซอยปลาย ดูนะครับ การซอยปลายให้มันเสี้ยมปลายออกนิดๆแล้วก็จับผมส่วนนี้ไว้นี่ จับผมส่วนกลางนี่เอาไว้นี่ แล้วก็เอามันเหน็บไว้ข้างบนอย่างนี้ ดูนะครับ วิธีเหน็บก็ง่ายๆใช้หวีครอบผมนี่ ครอบไว้อย่างนี้ปึ๊บ เท่านั้นเอง นอกนั้นก็เอากรรไกรฟันปลา นอกนั้นก็เอากรรไกรฟันปลาซอยปลายออกนิดนึง ซอยอย่างนี้เพื่อให้มันไม่ให้ผมมันมันชี้มากแล้วจะงุ้มเข้าไปเอง เท่านี้เองครับเนี่ย ของปลายก็นั่งคอให้ตรงนิดนึงแค่นั้นเองครับนั่นแหละ ง่ายๆนิดเดียว ช่างอ้อนทำให้ดูแบบง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เอา ปัตเตอร์เลียน เบอร์ศูนย์ไล่ปลายออกนิดนึง ดึงมาไล่ปลายออกนิดนึง ดึงมาไล่ปลายออกนิดนึงดึงมาไล่ปลายออกนิดนึง ทำให้ดูข้างหลังให้เสร็จเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ปล่อยลงมา เราจะไม่ให้ผมข้างบนเขาขาดออกเลยมันจะงุ้มเข้าไปเห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วมันก็จะสวย ปึ๊บนี่ แล้วก็เอาตัวนี้เก็บปลายมันนิดนึง อย่างนี้ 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 ง่ายครับนี่เสร็จ สำหรับคนผมยาว จับดูอย่างนี้รู้เลยว่าเท่ากัน ปึ๊บนี่ อ่า ปึ๊บ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ